เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กเล่มที่สี่ตอนคนขับรถ เมื่อสมัยคุณตาคุณยายยังเป็นเด็กอยู่นั้น ในกรุงเทพมีรถหลายอย่างแล่นวิ่งตามท้องถนนห่างกัน นานๆจะมาสักคันหนึ่งไม่หนาแน่นจอแจไม่หนวกหูไม่มีคดีรถชนกันใครถูกรถชนก็นับว่าเคราะห์ร้ายเต็มแก่ รถใหญ่ที่เป็นเจ้าถนนก็มีรถรางแล่นมาแต่ละครั้งจะมีเสียงดังแกร่งแกร่ง รถลากต่างๆคนเดินถนนก็ต้องหลีกทางให้รถรางแล่นผ่านไปก่อนแล้วค่อยมาเดินหรือว่าแล่นทับรางกันใหม่ แถวเยาวราชนั้นเป็นถิ่นของคนจีนจึงมีคนหนาแน่นมีรถลากหรือที่เรียกว่ารถเจ๊กจอดรอรับผู้โดยสารและข้าวของอยู่มาก รถลากนี้คนจีนนิยมนั่งบรรทุกของได้เยอะพ่อค้าแม่ค้าจึงชอบใช้ คนลากเป็นคนจีนใส่รองเท้ายางผูกผูกพันๆถึงข้อเท้ามีหมวกกุยเล้งกันแดดกันฝนได้ คนลากนี้รู้จักวิ่งเป็นจังหวะเพื่อไม่ให้เหนื่อยเร็วใช้เท้าเป็นที่ห้ามล้อใช้เสียงร้องให้ให้เป็นแตรขอทาง และเมื่อวิ่งไปเหนื่อยๆลากของมาแล้วก็แวะร้านข้าวต้มเติมพลังงานด้วยข้าวต้มกับเกี๊ยมไฉ่หรือว่าจับไฉ่อิ่มละสองสตางค์เท่านั้นก็มีแรงหาคนโดยสารต่อไปใหม่ได้ รถรางที่คุณตาและคุณยายชอบมากตอนที่คนขับกระทืบกระดิ่งดังแก้งแก้ง รถต่างๆแล้วก็คนพากันหลบหลีกทางให้ รถรางนี้ออกแล่นแต่เช้ามืดตีห้าดึกก็เลิกถึงสี่ทุ่ม เสียงกระดิ่งรถรางจึงปลุกให้คนตื่นเช้าได้เป็นอย่างดี คนขับไม่ต้องขับหลบหลีกอะไรรถอื่นก็ต้องหลบรถรางฝ่ายเดียว เคยมีคดีรถรางชนกันกับรถม้าของฝรั่งฟ้องร้องกันเสียเวลาเป็นปีบริษัทรถรางต้องเสียค่าทำขวัญให้ฝรั่งคนนั้นมากมายกลายเป็นข่าวที่ครึกโครม รถยนต์นั้นมีอยู่นับคันได้ว่ารถของใครสีอะไรหมายเลขทะเบียนเท่าไหร่ยี่ห้ออะไร รถเหล่านี้มักเป็นรถของเจ้านายข้าราชการคหบดีซึ่งนิยมขับรถกันเองพาครอบครัวไปนั่งรถกินอากาศ คุณปู่ของคุณยายเล่าว่ารถยนต์รุ่นแรกๆแล่นด้วยกำลังไฟฟ้าก็มีเรียกกันว่ารถไฟฟ้าแต่ว่าแล่นได้ช้าแล้วต่อมาก็มีรถใช้น้ำมันเบนซิน รถพวกนี้เวลาสตาร์ทเครื่องต้องใช้เหล็กหมุนที่หน้าหม้อซะก่อนดังวื้อวื้อ เจ้านายมักใช้คนขับรถหมุนเพราะว่าเป็นหนุ่มมีเรี่ยวแรงพอติดแล้วเจ้าของก็ขับไปทำงานเช้าแล้วคนขับรถก็ขับกลับบ้าน เผื่อทางครอบครัวของท่านจะใช้รถบ้าง เย็นเลิกงานก็ขับมารับแล้วเจ้านายท่านก็ขับรถกลับ รถยนต์รุ่นเก่าก็มีเยอะแยะมากมาย จะเป็นสีดำๆมืดๆเขียวแก่หรือไม่ก็สีขาวเลย รถของคุณปู่ก็สีขาวขลิบทองเหลืองแวววาวแล่นทีดังว่องว่องไปตลอดทาง รูปร่างสี่เหลี่ยมแล่นโคลงเคลงไปตามถนน ถนนนี้สร้างเอาไว้ให้คนเดินเท้าไม่ได้เผื่อรถยนต์แล่น มีผู้หญิงสาวสวยผู้คนแตกตื่นกันมากขับรถเอง คือหม่อมเจ้าหญิงพิมรำไพรพีพัฒน์พระธิดาเสด็จในกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ทรงเป็นครูสอนขับรถให้พวกผู้ชายด้วยพระบิดาได้ส่งซื้อรถยนต์มาจากยุโรปเป็นคันแรก พระบิดาเป็นผู้หัดให้ขับ คุณยายเองก็มีญาติผู้หญิงขับรถยนต์เหมือนกันจึงเป็นของประหลาดในถนน เด็กๆเห็นจะร้องว่าผู้หญิงขับรถยนต์แปลกเว้ยมาดูกันสิ เมื่อมีรถยนต์เยอะขึ้นคนขับรถเป็นมากขึ้นก็มีรถรับจ้างพญาเทพหัสดินเป็นเจ้าของรุ่นแรกคิดราคาเป็นชั่วโมงชั่วโมงละหนึ่งบาทซึ่งออกจะแพง รถรับจ้างพวกนี้มักจอดหากินอยู่แถวโรงแรมที่ฝรั่งอยู่ถนนสุริวงศ์บางรักแล้วก็เฉลิมกรุงคนขับสวมกระดุมเสื้อนอกห้าเม็ดเรียบร้อยรถนี้เปิดประทุนได้นั่งกินลมได้ คนรถของคุณปู่มีบ้านพักประจำอยู่ใกล้ประตูใหญ่คอยเช็ดรถทำความสะอาดเมื่อคุณปู่จะไปไหนก็บอกคนขับรถเตรียมรถไปเทียบหน้าบันได คนขับรถคนนี้เองต้องรอคุณอาคนเล็กแต่งตัวไปโรงเรียนให้ทันแทบทุกวัน ทุกคนพร้อมนั่งรอในรถเรียบร้อยรอคุณอาคนเล็กมาช้าไม่ทันโรงเรียนก็พากันถูกทำโทษตามๆกัน แต่คุณอาอื่นๆที่โตก็ขับรถเองได้บางครั้งก็ขับไปอวดสาวๆที่มหาวิทยาลัย รถประจำทางมีสายเดียวคือรถเมล์ขาวของนายเลิศหรือพระยาภักดีนรเศรษฐ์ คนขับรถกระเป๋ารถแต่งสีขาวกันหมด รถมีประตูทางขึ้นลงอยู่ท้ายรถนานๆจะมาสักคันหนึ่งมีสายประตูน้ำสีลมไม่มีป้ายจอดอยากจอดที่ไหนก็จอดได้เลยลงที่ไหนก็ลงได้เลย เมื่อสมัยคุณตาคุณยายโตรู้ความดีแล้วรถม้าก็น้อยลงไปเหลือแต่รถม้าสำหรับบรรทุกของที่มีสี่ล้อแล่นในกรุงเทพนานๆจะมาคันหนึ่งต่างรถบรรทุกคนขับจะเหยียบกระดิ่งขอทางรถม้าสองล้อที่มีวิ่งอยู่เห็นตอนเช้าแทบทุกวันก็มีรถม้าแขกตัดหญ้าบรรทุกหญ้าเอาไปเลี้ยงวัว คนขับพุงพลุ้ยยืนขับร้องเพลงไปด้วยความสุขทุกวัน ใช้กระดิ่งขอทางพวกนี้เป็นแขกหางหนู หรือที่เรียกว่าแขกฮินดูเหมือนแขกยามที่บ้านของคุณปู่พวกนี้ไม่แต่งเครื่องแบบแต่ว่านุ่งผ้าโทตีอวดพุงเพียงผืนเดียวเสื้อก็ไม่ใส่ แขกพวกนี้รวยตอนเช้ามืดรีดนมวัวใส่หม้อเอาไปขายขากลับก็ต้องตัดหญ้าเอาไปเลี้ยงวัวกลางคืนก็ยังไปรับจ้างเฝ้ายามอีกเรียกว่าทำงานทั้งกลางวันกลางคืนจึงร่ำรวยมีอารมณ์ดีขับรถไปตามถนนก็ร้องเพลงไปตลอดทาง ส่วนรถบรรทุกสี่ล้อเทียมม้าคู่นั้นคนขับมักเป็นคนจีนรับจ้างบรรทุกสิ่งของแล้วก็สินค้า ย้ายบ้านบ้าง แห่โฆษณาภาพยนตร์ ลิเก ตีกลองตึงๆไปตามถนน มีคนพูดโทรโข่งชักชวนให้ไปดูหนัง มีป้ายโฆษณา มีการแจกใบปลิวด้วย เด็กๆชอบเดินตามมาขอใบปลิว และก็มักจะจอดตามตลาดที่มีประชาชนอยู่เยอะ รถม้าแบบนี้มีกระดิ่ง คนขับจะกระทืบที่พื้นดังกิ้งกิ้งเพื่อขอทาง ส่วนรถม้าแบบด็อกการ์ดสองล้อนั้น สมัยคุณยายจำความได้ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะท่านซื้อรถยนต์มาขับแทนกันหมด แต่ได้ยินคุณแม่คุณป้าพูดถึงบ่อยๆ เพราะต้องจ้างคนเลี้ยงม้าอีก เมื่อสมัยคุณตาคุณยายจำความได้แล้ว มีคนไทยคนหนึ่งเป็นผู้คิดรถสามล้อถีบขึ้นมา แล้วก็ใช้งานกันแพร่หลายในเมืองไทย ท่านผู้นั้นก็คือนายเลื่อน พงโสพล ผู้เคยขับเครื่องบินลำเล็กนิดเดียว ปีกสองชั้น ข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงกรุงเทพได้โดยสวัสดิภาพ เครื่องบินนั้นตั้งชื่อว่านางสาวสยาม คนที่เคยนั่งรถเจ๊กเปลี่ยนมานั่งรถสามล้อกัน รวมทั้งคุณป้าที่เคยนั่งรถเจ๊กไปวัด ก็เปลี่ยนมานั่งรถสามล้อไป เวลาจอดนั้นดีมาก ไม่ต้องระวังหน้าขมำอย่างรถเจ๊ก รถสามล้อนี้คนไทยเป็นคนขับ ไม่ร้องให้ให้เป็นแตรขอทาง แต่ใช้กระดิ่งรถจักรยานนั่นเองดีดแทน แต่เวลาค่ำคืนยังใช้ตะเกียงจุดให้แสงสว่างด้วยน้ำมันก๊าซเหมือนเดิม ค่าจ้างก็พอๆกันกับรถเจ๊ก บรรทุกของได้เยอะพอๆกัน จ้างไปส่งน้องที่โรงเรียนทุกๆเช้า วันละห้าสตางค์ ถ้าไปวัดต้องข้ามสะพานกษัตริย์ศึก ซึ่งออกจะชัน ต้องเสียค่าเด็กเข็นอีกหนึ่งสตางค์ รถเจ๊กก็ต้องเข็นเหมือนกัน จึงมีเด็กๆรับจ้างเข็นรถหากินอยู่ที่สะพานกษัตริย์ศึก และสะพานพระพุทธยอดฟ้าอีกเยอะแยะ บางทีถึงกับแย่งกันเข็น วันวันหนึ่งได้ตั้งหลายสตางค์ เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กเล่มที่สี่ ตอนหมอทำฟัน เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กอยู่นั้น มีหมอฟันบ้างแล้วในเมืองไทย แต่หมอส่วนมากเป็นต่างชาติ ฝรั่งบ้าง ญี่ปุ่นบ้าง แล้วก็มีคนจีนเป็นลูกมือ แล้วต่อมาลูกมือพวกนี้ก็ออกมาตั้งร้านทำฟันเอง เวลานั้นคนไทยยังกินหมากฟันดำ น้ำหมากเปรอะปากกันทั่วเมือง ท่านผู้ใหญ่พวกนี้ยังไม่รู้จักหมอฟันนอกจากท่านผู้มีอันจะกิน ฟันหักแล้วก็อยากจะใส่ฟันปลอม จึงไปหาหมอฟัน ให้ทำฟันปลอมให้ ใส่แทนฟันดำๆสำหรับเก่า เพื่อที่จะได้เคี้ยวอะไรๆได้ ฟันปลอมสมัยก่อนทำด้วยยาง ยางทำเป็นเหงือก ตัวฟันทำด้วยกระเบื้อง จึงออกจะหนักอยู่ คนแก่ทั้งหญิงและชายที่เห็นเห็นล้วนแต่แก้มบุบเพราะว่าไม่มีฟันจะกินหมากก็ต้องใส่ตะบันหรือว่าครกตำให้ละเอียดก่อน จะกินผักกินน้ำพริกก็ต้องใช้ต้มจนเปื่อยราดกะทิ แต่คุณย่าของคุณยายต้องการกินผักสดจึงต้องซอยแตงกวามะเขือ หรือแม้กระทั่งผักชีแกงส้มผักกระเฉดก็ต้องซอยผักกระเฉดก่อนจึงต้องมีผักจานพิเศษสำหรับคุณย่าแต่คุณปู่ใส่ฟันปลอมจึงเคี้ยวได้ดีกว่า คุณปู่ท่านไม่กลัวหมอฟันจึงมีฟันใหม่ขาวสะอาดแต่คุณย่ากลัวหมอฟันจึงปล่อยให้แก้มบุบไปแบบนั้น คุณตาและคุณยายกลัวหมอฟันทั้งนั้นเวลาผ่านร้านหมอฟันเห็นฟันปลอมมีเหงือกแดงๆฟันขาวๆมันก็น่าดูแต่มองเห็นครีมถอนฟันหมอวางเอาไว้ในตู้กระจกมีขวดโหลใส่ฟันผุๆมีรากสองง่ามบ้างสามง่ามบ้างเต็มขวดโหล คุณยายแทบไม่อยากมองต้องรีบผ่านไปตั้งแต่แรก คุณตาคุณยายรู้แต่เพียงว่าหมอฟันเนี่ยเขาถอนฟัน ไม่รู้ว่าหมอฟันทำฟันปลอมให้ใหม่ได้ด้วยเพิ่งมาเห็นฟันปลอมของคุณปู่เวลาไปไหนมาไหนหรือกินอะไรก็ใส่ฟันสักทีอยู่กับบ้านก็ถอดออกวางเพราะว่ามันหนัก เวลาพูดใส่ฟันแล้วจะมีเสียงกุกกุกกักกักเสียงฟันกระทบกันทำให้พูดไม่ชัดเอาฟันปลอมออกและพูดถนัดปากกว่า เวลาฟันน้ำนมคุณตาคุณยายหักคุณแม่บอกว่าถ้าฟันล่างหักให้โยนขึ้นข้างบนคุณตาจึงเอาไปปาขึ้นหลังคาบ้าน ถ้าฟันบนหักก็ให้โยนข้างล่างฟันนั้นขึ้นมาจะได้สวย พี่ชายลูกป้าฟันแมงกินดำเพราะว่าชอบกินน้ำตาลกรวดปวดฟันทีก็ร้องครวญครางบ่อยๆคุณป้าจึงพาไปหาหมอฟันก่อนไปก็คุยโวโอ้อวดบอกว่าไม่กลัวหมอฟันแบบนั้นแบบนี้ต่างๆนานา แต่พอถึงหน้าร้านหมอฟันแล้วก็ไม่ยอมที่จะเข้าไปหยุดคุยอวดทันทีคุณป้าต้องอ้อนวอนให้เข้าก็ไม่ยอมเข้าลงท้ายคุณป้าก็ต้องจ้างให้เข้า และพอดีมีอมวยสาวเพิ่งไปเลี่ยมทองมาใหม่ๆยิ้มหน้าระรื่นอวดฟันทองเหลืองอร่ามเดินออกมาพี่ชายจึงกล้าเข้าไปในร้าน ตัวเล็กๆนั่งเก้าอี้ทำฟันไม่ถึงหมอฟันก็ต้องเอามานั่งเด็กมานั่งต่อพี่ชายชอบเครื่องกลไกต่างๆพอหมอถีบเก้าอี้ให้สูงขึ้นก็รู้สึกชอบใจแต่พอหมอบอกให้อ้าปากชักจะไม่พอใจเพราะว่าอายฟันดำๆผุๆ หมอเป็นคนจีนเคยเป็นลูกมือหมอฝรั่งหมอเองก็ต้องล่อหลอกอยู่นานจึงอ้าปากได้ ฟันน้ำนมแบบนี้ง่ายๆหมอเอาสำลีชุบยาแล้วก็โปะไว้ที่ฟันทิ้งไว้สักครู่หมอก็เอานิ้วดึงฟันผุๆดำๆนั้นออกมาได้สองซี่เลือดออกนิดหน่อยแต่แรกไม่รู้สึกอะไรพอเห็นเลือดเปื้อนเลยใจเสียร้องไห้เสียงดังลั่นซึ่งอันที่จริงไม่เจ็บหรอกแต่พี่คนนี้ร้องไห้ตะโกนเอาไว้ก่อน ขากลับคุณป้าให้อมน้ำแข็งไปตลอดทางเพื่อให้เลือดหยุดวันรุ่งขึ้นเลือดหยุดเรียบร้อยใครก็พากันมารุมล้อมถามเรื่องไปหาหมอฟันเพราะไม่ค่อยมีใครไปหาหมอฟันกันนัก พี่ชายคนนี้ก็ลงมือโม้ต่อบอกไปหาหมอฟันถอนออกสองซี่แล้วก็อ้าปากให้ดู หมอเอาคีมอันโตถอนฟันออกฉันไม่ร้องสักแอะเดียวเก่งไหมล่ะ พี่ชายคุยโม้เสียงดังลั่นเรื่องต่างๆถูกปิดเอาไว้หมดพอตอนกินข้าวเย็นน้องชายถามพี่ถึงเรื่องถอนฟันพี่ชายคนนี้ก็คุยโม้ต่อหน้าคุณป้าคุณป้าทนไม่ไหวก็เลยเปิดโปงหมด แม่เสียค่าจ้างไปตั้งห้าสตางค์แน่ หมอให้อ้าก็ไม่ยอมอ้าล่อกันตั้งนาน พี่ชายคนนี้ก็เลยน่าเสียแต่ก็บอกน้องว่าไม่เจ็บหรอกร้องไปอย่างนั้นเอง คุณป้าก็เล่าว่ามีอาม่วยสาวเข้าไปเลี่ยมทองเดินยิ้มออกมา น้องชายคนหนึ่งจึงร้องบอกว่าผมอยากมีฟันเลี่ยมทองอย่างอาม่วยคนนั้นบ้างฮะ คุณป้าบอกว่าได้สิเอาไว้โตเป็นหนุ่มก่อน ทำงานได้แล้วแม่จะให้ไปเลี่ยมทองบ้าง น้องชายพูดต่อว่า ผมเห็นเจ๊กหาบตู้ป๊อกแป๊กที่เข้ามาขายของในบ้านเรามีฟันเลี่ยมทองด้วยนะครับสวยดี คุณป้าเล่าว่า คนจีนหนุ่มสาวนิยมมีฟันทองทำงานเก็บเงินได้ทีก็ไปเลี่ยมทองมาทีละซี่ทีละซี่จนเหลืองอร่ามไปทั้งปาก พวกหมอฟันจึงมีรายได้ในการเลี่ยมทองมากกว่าการถอนฟันใส่ฟันปลอม หนุ่มสาวลูกคนจีนไม่กินหมากฟันดำอย่างคนแก่ต้องมีฟันขาวเรียบแล้วก็เลี่ยมทองคนไหนฟันไม่เรียบก็ให้ไปให้หมอกรอฟันให้แล้วก็ตัดฟันให้เรียบเท่ากันเพราะว่าอาม่วยที่มีฟันทองหาคู่แต่งงานง่าย บางคนกรอฟันให้เรียบเจ็บทั้งน้ำตาไหลก็ทนเอาเพราะว่าอยากสวย ร้านทำฟันจึงมักอยู่ติดกันกับร้านถ่ายรูปทำฟันเสร็จก็ถ่ายรูปอวดฟันทองกันเลย คุณยายกลัวหมอฟันมากแต่พี่สาวคุณยายใจกล้าไม่กลัวคีมฟันกรามน้ำนมหมอต้องใช้คีมถอนพี่สาวไม่ร้องแต่คุณยายหลับตาปีแล้วก็ร้องไห้แทนเมื่อมีเลือดออกจากปากพี่สาว สงสารพี่สาวที่เลือดออกถึงทีคุณยายก็ร้องไห้ดังลั่นดิ้นลงจากเก้าอี้หมอก็บอกว่า ดูพี่สาวสิไม่เห็นจะร้องไห้เลยเก่งออก เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กเล่มที่สี่ตอนสบู่ เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กอยู่นั้นในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงมีสบู่ใช้กันทั่วถึงแล้วทั้งสบู่ซักผ้าและสบู่หอมสำหรับอาบน้ำในชนบทไกลๆนั้นยังมีใช้ไม่ทั่วถึงนักเพราะว่าเป็นสินค้าที่มาจากต่างประเทศ สมัยก่อนสบู่จะมีใช้สบู่ใช้กันอย่างแพร่หลายในเมืองไทย
แต่ก่อนที่จะมีกันแพร่หลายในเมืองไทย
คนเราก็ใช้น้ำด่างคือเอาขี้เถ้าก้นเตามาใส่น้ำนิดหน่อยทิ้งค้างคืนเอาไว้จนกระทั่งมีเมือกข้างบนแล้วก็เอาเมือกนั้นตักขึ้นมาใช้ซักผ้า ไม่ขาวสะอาดนักแต่ก็ดีพอใช้ ส่วนล้างหม้อข้าวล้างถ้วยชามเราก็ใช้ขี้เถ้ากับกาบมะพร้าวขัดถูทำความสะอาดมีเปลือกมะนาวหรือว่ากากส้มมะขามเหลือจากการทำกับข้าวแล้วก็เอานั่นแหละล้างมีดเขียงกระทะ เปลือกมะนาวดับคาวได้ดีฉะนั้นผู้ใหญ่จึงห้ามทิ้งเปลือกมะนาวเปลือกสับปะรด ท่านก็เก็บเอาไว้ใช้ล้างมีดล้างกระทะครกเขียงได้สะอาดดับกลิ่นล้างมือก็หมดกลิ่นคาวด้วย แต่จังหวัดทางภาคเหนือนั้นมีของดีอยู่แล้วก็คือมะซัก ภาคกลางเรียกกันว่ามะคำดีควายหรือประคำดีควายเป็นลูกจากต้นไม้ยืนต้นขึ้นอยู่ริมลำธารตามห้วยต่างๆ ชาวเมืองก็เก็บลูกมะซักนี้ไปใช้ซักผ้าได้มีฟองอยู่ในตัวแล้วก็ยังสระผมได้สะอาดแก้เม็ดผื่นคันไม่มีรังแค ผู้ใหญ่เป็นผุพองก็เอาอาบไปถูไปแช่น้ำมะซักนี้แล้วแผลจะแห้งหายเนื้อตัวจะสะอาด ซักล้างภาชนะหรือว่าโลหะสะอาดมาก เมื่อจะวายก็รีบเก็บมาตากแห้งเก็บเอาไว้ใช้นอกฤดูได้อีกด้วย ส่วนลูกแห้งก็ใช้ต้มเอาลูกขนาดลำไยแห้งแล้วสีน้ำตาลแก่เกือบดำชาวเหนือนั้นไม่ง้อสบู่หลายภาคมีของดีในท้องถิ่นตนเช่นส้มป่อยที่ขึ้นเองในพื้นที่ว่างเปล่าเอาฝักสั้นๆของมันมาสระผมขัดเนื้อขัดตัวได้สะอาด หนังศีรษะจะสะอาดไม่มีเม็ดหรือรังแคชาวสวนก็มีบวบลูกสั้นๆซึ่งเรียกกันว่าบวบขมขึ้นเองตามที่รกร้างเลื้อยขึ้นเกาะต้นไม้ใหญ่บ้างริมทางเดินรถไฟบ้าง ชาวเมืองก็จะเก็บเอาไปสระผมไปถูตัวได้สะอาดมีฟองในตัวด้วยเล็กน้อย ลูกหนึ่งถือเหมาะมือดีเหลือเกินขยี้ผมฟอกตัวแล้วก็กระโดดน้ำได้เลย บวบขมนี้เย็นหนังศีรษะสระประจำแล้วไม่ต้องกลัวหัวล้านหรือผมงอก แต่ว่ามันขมสมชื่อขมติดมือไปนานถ้าไปล้างชามมันจะสะอาดดี แต่ว่าต้องล้างน้ำให้หมดจดมิฉะนั้นจะขมติดลิ้นกันเลยทีเดียว เมื่อถึงหน้าแล้งลูกบวบขมแห้งใช้สระผมไม่ได้แต่ก็ใช้ล้างชามได้แต่ว่ายังขมอยู่ทดลองชิมได้เลย สบู่ซักผ้ายี่ห้อซันไลได้เข้ามาในเมืองไทยประมาณหนึ่งร้อยปีมาแล้วในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าก้อนสีเหลืองๆห่อกระดาษทีละก้อนเรียบร้อย คนไทยรู้จักใช้ซักผ้าใช้สระผมแต่ซักแล้วผ้าขาวมักจะออกเหลืองจึงต้องมีการใช้ครามลงผ้าเพื่อกลบสีเหลือง ถ้าทำผงครามหกมากไปผ้าก็จะสีคล้ำไปเลยหรือผ้าเก่ามอมมากลงครามมากก็ทำให้คล้ำและสกปรกได้เหมือนกัน ภายหลังมีผู้ตั้งโรงงานทำสบู่ซักผ้ามีครามเป็นลายสีน้ำเงินเรียกกันว่าสบู่กรด อันที่จริงไม่ได้เป็นกรดสักหน่อยนึงแต่ว่าคนนิยมเรียกแบบนั้น สบู่นี้บรรจุลังไม้ไม่มีการห่อกระดาษใช้หยิบเอาเป็นก้อนขายเลยราคาถูกกว่าสบู่ซันไล ทำที่ถนนตกออกขายไปทั่วประเทศไทยทำด้วยน้ำมันมะพร้าวกับโซดาไฟ เมื่อระหว่างสงครามโซดาไฟหายากเป็นสิ่งที่รัฐบาลควบคุมสบู่กรดจึงก้อนเล็กลงและบางทีก็มีขี้เกลือขึ้นฟองก็น้อยลงเพราะโซดาไฟน้อยลงแต่ใช้น้ำด่างจากขี้เถ้าผสมมากไปแต่ก็ปะทะประทังกันได้ตลอดสงคราม ผู้ใหญ่ของคุณยายใช้ผ้าขนหนูเล็กๆถูตัวเปล่าๆจนทั่วทุกซอกทุกมุมจนแสบไปหมดแล้วก็ราดน้ำเปล่าแทนการฟอกสบู่หลายวันจึงจะได้ฟอกสบู่สักครั้งเพราะมันไม่มี คุณยายเล่าว่าสมัยโบราณเขาไม่ใช้สบู่กันผิวก็สวยได้ด้วยน้ำส้มมะขามน้ำมะกรูดกับขมิ้น คุณยายถูกถูจนแสบไปหมดน้องๆก็บ่นเข็ดตามๆกัน คุณแม่เล่าให้ฟังว่าสบู่หอมสำหรับถูตัวมีเข้ามาขายในเมืองไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ขณะนั้นมีห้างฝรั่งเข้ามาตั้งขายของกันดีๆหลายห้าง ต่างก็สั่งสินค้าดีๆมาขายให้คนไทย เริ่มตั้งแต่แนะนำเจ้านายส่งทดลองใช้ก่อนแล้วก็มีข้าราชการมีขุนนางใช้ตามกันไปเรื่อยจนแพร่หลายไปเอง สบู่นั้นส่งมาจากยุโรปและอเมริกาหลายประเทศส่งมาทีเป็นกล่องไม้กล่องกระดาษกล่องสังกะสีสวยๆมีลวดลายน่าใช้ทั้งนั้น สั่งมาเป็นปลีกกล่องละสามก้อนก็มี แบบมีสบู่กับน้ำหอมหรือแป้งหอมก็มีกล่องสวยงามน่าให้เป็นของขวัญ ใครได้รับก็ปลื้มใจที่ได้รับและกล่องก็มีลวดลายสวยงามแข็งแรงใช้สบู่เสร็จแล้วยังเอากล่องไปใช้ได้อีกสารพัดใส่งานฝีมือใส่ขนมใครเห็นก็อยากได้ใส่เครื่องประดับ โดยเฉพาะสบู่ตราวัวกล่องสีแดงแข็งแรงทำด้วยสังกะสีอย่างแข็ง คุณนายแฉ่งใส่พิมพ์เครื่องมือตุ๊กตาชาววังอยู่หลายสิบปีจนตลอดชีวิตท่านก็ว่าได้ สบู่พวกนี้กลิ่นหอมถูกใจคนไทยยิ่งนักแต่สบู่กลิ่นแก่นจันทน์นี่แม่ไม่ชอบเลยรู้สึกจะไม่ถูกกับจมูกคนไทย คุณยายชอบสบู่มะกรูดเป็นลูกมะกรูดจริงๆและก็เป็นกลิ่นมะกรูดแท้แต่ว่ามันแพง คุณยายเพียงแต่ได้ดูและดมเท่านั้น สบู่ลอยน้ำน่าดูจริงๆมันกลมๆเบาแต่แพงคุณแม่จึงเพียงให้ดูแล้วก็ดมไม่ให้ซื้อ เมื่อเด็กๆใช้สบู่จนหมดก้อนแล้วก็จะทิ้ง ผู้ใหญ่ก็จะดุเอาคุณแม่เองก็เอาไปทำของเล่นให้ลูกๆคือเอาเศษสบู่นั้นใส่กระป๋องนมใส่น้ำหน่อยแล้วเอาแปรงสีฟันเก่าๆตีจนเป็นฟองรู้สึกสนุกดีแล้วก็เอาผักบุ้งตัดให้ทะลุปล้องถึงกันจุ่มน้ำสบู่นั้นแล้วก็เป่าเบาๆเป็นลูกโป่งหลายลูกถูกแสงแดดสีสวยเป็นรุ้งทำให้เพลิดเพลินดีมากน้องๆก็ชอบแต่มักชอบไปจับลูกโป่งบางทีไปเป่าให้มันลอยขึ้นสูงแล้วก็แตกสบู่เข้าตาก็แสบร้องไห้ไปหลายครั้งห้ามน้องก็ไม่เชื่อ เก็บเศษสบู่เอาไว้รวมกันมากขัดล้างอะไรก็ได้ ในสมัยนั้นคนไทยเราใช้สบู่ชำระล้างสารพัดจริงๆสระผมก็ใช้สบู่ถึงแม้ว่ามันจะเหนียวไปหน่อยแต่ว่าคนไทยเราก็มีวิธีทำให้ผมลื่นได้นั่นคือละลายน้ำมะขามเปียกน้ำมะนาวหรือน้ำมะกรูดค่อยสระตามหลังผมจะลื่นเป็นมันปลาบไม่มีปัญหาเรื่องสังกะตังผมร่วงหัวล้านก็ไม่มีเรียกว่าหาคนหัวล้านยากมากจะมีก็เป็นที่เล่าลือกันนั่นคือขุนช้าง พี่สาวของคุณยายชอบเล่นลูกไม้ชนิดหนึ่งที่ขึ้นตามรั้วมีเม็ดสีดำๆบี้แล้วก็ดำเรียกกันว่าลูกหมึก พอคุณแม่เห็นก็บอกว่านี่เขาเรียกว่าผักปลังมันชอบเลื้อยขึ้นตามรั้วเอาไปฟอกมือให้สะอาดหมดคาวได้ เอาเถามันมาสับต้มสีแดงก็มีนะเถาก็แดงใบก็แดงลูกก็เป็นหมึกแดง พี่สาวคุณยายชักสนใจผักปลังแดงแล้วคุณแม่ก็ยังเล่าให้ฟังอีกว่าพวกสัปเหร่อหลังจากทำศพแล้วมือแขนก็ติดน้ำเหลืองผีเหม็นมากสบู่ล้างไม่ออกเขาจะใช้หยวกกล้วยที่ตกแต่งเชิงตะกอนนั่นแหละเอามาสับสับแล้วต้มล้างมือล้างแขนให้หมดกลิ่นน้ำเหลืองศพได้แล้วก็ใช้สบู่หอมอีกทีหนึ่งก็เป็นอันว่า ถึงแม้จะไม่มีสบู่เราก็สามารถใช้ของหลายอย่างในธรรมชาติที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเราและก็ใกล้ตัวเราสามารถใช้ล้างมือดับคาวดับกลิ่นได้แทนสบู่ดีทีเดียว เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กเล่มที่สี่ตอนไปเที่ยวสวน เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กอยู่นั้นฝั่งธนบุรีและนนทบุรีเต็มไปด้วยเรือกสวนหนาแน่นมีหมากมะพร้าวผลไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทุเรียนส้มโอส้มเขียวหวานมะม่วงมะปรางชมพู่ละมุดมะไฟกระท้อน น้อยหน่าและมังคุดเป็นต้น ผลไม้ต่างๆส่วนมากให้ผลปีละครั้งชาวสวนเองจึงต้องปลูกผลไม้เอาไว้หลายอย่างปนกันจะได้ทยอยกันออกลูกจึงทำให้มีรายได้ตลอดปี ถึงแม้จะไม่เป็นก้อนเป็นกำอย่างชาวนาก็ตามแต่ก็มีการเสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนน้อยกว่าไม่ถึงกับล่มจมง่ายๆชาวสวนจึงมีเงินใช้สอยตลอดปี คุณปู่พาหลานไปเที่ยวสวนทุเรียนที่เมืองนนท์กันไปกันทีก็ไปกันเป็นขโยงไปทางเรือเตรียมอาหารการกินใส่ปิ่นโตใส่ตะกร้าไปพร้อมเพื่อจะได้ไม่ต้องไปรบกวนคนทำสวนให้ลำบาก ขอเพียงแค่น้ำกินอย่างเดียวก็พอ ในระหว่างที่นั่งเรือยนต์ซึ่งแสนจะหนวกหูคุณปู่คุณย่าอบรมหลานๆและคุณอาคนเล็กว่า ถ้าไปถึงสวนแล้วไปเที่ยวชมสวนให้ดูเฉยๆวิ่งกระโดดข้ามท้องร่องได้แต่ห้ามเด็ดผลไม้ของเขาห้ามไปหักกิ่งไม้ของเขา ถึงแม้สวนนี้จะเป็นของคุณปู่ก็ตามแต่ปู่ให้เขาถือมานานแล้วถือนั้นแปลว่าให้เช่าจะคิดว่าเป็นลูกเป็นหลานเจ้าของแล้วไปเอาของเขาแบบนี้ไม่ได้ ปู่เขียนจดหมายมาบอกล่วงหน้าแล้ว หลานทุกคนได้ฟังคำสั่งคำสอนก็รับปากรับคำเป็นอย่างดีเพราะทุกคนเกรงกลัวคุณปู่ทั้งที่ท่านเองก็ไม่เคยเกรี้ยวกราดกับหลานเลยเพียงแค่มองตาก็พากันหลบหมดไม่กล้าทำผิด คุณอาคนเล็กเตรียมง่ามหนังสติ๊กยิงลูกกระสุนดินเหนียวปั้นมาพร้อม เตรียมตัวเอาไว้หลายวันเพื่อมาสนุกในสวนให้เต็มที่ และเมื่อเรือจอดที่ท่าน้ำ คนที่ถือสวนก็ออกมาต้อนรับที่ท่าน้ำพร้อมกันกับครอบครัวยกมือไหว้คุณปู่คุณย่าอย่างนอบน้อมพร้อมกับพามาที่ศาลากลางสวนมอบให้ลูกชายคนโตตัวเท่าคุณอาคนเล็กเป็นผู้นำเด็กไปเที่ยวเล่นตามประสา คุณปู่และผู้ใหญ่จะได้คุยกันตามประสาผู้ใหญ่ ทิ้งอาหารการกินเอาไว้ที่ศาลากลางสวน ซึ่งถูกปูเสื่อรับรองเอาไว้มีทั้งหม้อดินใส่น้ำฝนมาไว้ให้ด้วย หมาในสวนนั้นหลายตัวมากออกมาวิ่งต้อนรับอย่างคึกคะนอง ลูกคนสวนบอกว่าที่นี่ต้องเลี้ยงหมาเอาไว้หลายตัวเอาไว้เฝ้าสวนเวลาทุเรียนสุกชอบมีขโมยมาขโมยหมาพวกนี้เฝ้าได้ดี มันจะไม่กัดเลยถ้ามาดีๆ ในสวนทุเรียนกำลังออกลูกระยะอยู่เต็มกิ่งแต่ว่ายังไม่สุก คุณยายเองก็เพิ่งเคยเห็นต้นทุเรียนเป็นครั้งแรกที่กำลังออกลูกระยะก็มีความตื่นเต้นเป็นธรรมดา ท้องร่องสวนนั้นมีไม้กระดานเล็กๆทอดบ้างต้นหมากเก่าๆทอดบ้าง คุณยายเดินข้ามไม่ได้ก็ร้องเอะอะโวยวายเรียกหาไม้รวกมาถือเพื่อถ่อค้ำเดิน คุณยายรู้สึกอิจฉาหมาที่มันกระโดดข้ามท้องร่องอย่างรวดเร็วแล้วก็ล่วงหน้าไปก่อน แล้วยังมีหน้ากลับมามองย้อนดูคุณยายซึ่งกำลังร้องเอะอะข้ามสะพานไม่ได้ด้วยสายตาที่เยาะเย้ย เด็กๆเอาไม้รวกมาให้ถือจึงเดินข้ามท้องร่องได้อย่างสบาย ส่วนคุณอาคนเล็กนั้นไต่สะพานได้แต่ว่าไม่คล่องเท่ากันกับลูกชาวสวนแต่ก็รู้สึกสนุกทุกคน คุณยายมองเห็นกระรอกวิ่งอยู่บนต้นไม้ก็ชอบใจแต่ว่าลูกชาวสวนบอกว่ากระรอกกับชาวสวนเป็นศัตรูกันครับเอาไว้ไม่ได้กัดเจาะทุเรียนเสียหมด ว่าแล้วก็คว้าง่ามหนังสติ๊กเล็งไปที่กระรอกคุณอาคนเล็กก็เล็งซ้อมมือบ้างแต่พลาดสู้เด็กชาวสวนไม่ได้สักคนเพราะคุณอาเองเคยซ้อมแค่มือกับเป้านิ่งเช่นชมพู่มะม่วง พอกระรอกตกลงมาหมาก็คาบไปให้เจ้าของโดยไม่ต้องบอก คุณยายร้องเอะอะว่าคนใจร้ายฆ่ากระรอกน่ารักตาย เมื่อไปถึงต้นมะไฟมีลูกมะไฟเป็นพวงแน่นห้อยติดกันกับลำต้นน่าดูจริงๆ ทุกคนพากันร้องว่าแหมมะไฟเต็มต้นเลยหวานไหมเนี่ย ก็ได้รับคำตอบ ว่าต้นนี้พอกินได้ครับแก่พอดีเลยแล้วก็ปีนขึ้นไปแล้วยังเรียกคุณอาคนเล็กให้ขึ้นไปด้วย คุณอาขึ้นไปเก็บได้มาพวงโตแล้วก็เลยนึกถึงคำสั่งของคุณปู่ขึ้นมาได้ ลูกคนสวนเข้าใจสีหน้าคุณอาได้ดีก็บอกว่า พ่อผมอนุญาตแล้วครับมะไฟนี้เปรี้ยวนิดๆพอกินได้ พวกเราหิ้วมะไฟพวงใหญ่มา เมื่อคุณปู่ให้คนไปตาม เห็นเราหิ้วมะไฟพวงใหญ่มาก็ดุว่า พ่อห้ามแล้วไงว่าไม่ให้เก็บ คนสวนก็รีบพูดว่า ไม่เป็นไรหรอกครับ นิดหน่อย มันมีลูกเต็มต้น ผมรู้ล่วงหน้าแล้วว่ามันแก่ทันเวลาพอดีที่พวกคุณหนูมา เลยคิดยกให้ทั้งต้น เพราะรู้ดีว่าเด็กๆชอบครับ ทุกคนจึงสบายใจ เรานั่งกินอาหารที่ศาลานั้น เสร็จแล้วคุณปู่ถามคนสวนว่า ไม่มีอีลวงบ้างเหรอ คนสวนตอบว่ามีครับ แต่กระรอกเจาะไปสักภูหนึ่งแล้ว จะเอามาให้ท่านก็น่าเกลียด คุณปู่บอกว่า เจาะก็เจาะสิ เอามาเถอะ ฉันไม่ถือหรอก แล้วคนสวนก็เอาทุเรียนกระรอกเจาะมาให้คุณปู่ดู คุณย่าบอกกับหลานว่าอีลวงนี้มันออกเร็วกว่าเพื่อน ชาวสวนได้ขายกินก่อน ฝนไม่ตก น้ำยังไม่เข้าไส้ กินแล้วอร่อยพอใช้ แล้วคนสวนก็พาคุณปู่คุณย่าไปดูต้นทุเรียนหลายต่อหลายต้น คุณยายตามไปด้วยจึงได้รู้จักชื่อมันด้วย แต่ว่ายังอ่อนอยู่ คุณป้าพบใบหมากแห้งร่วงหล่นที่โคนต้น ก็ขอเอามาตัดทำพัดสำหรับใช้ในครัว คนสวนรีบหาให้หลายใบ ขากลับภรรยาคนสวนไปส่งพร้อมทั้งมีทุเรียนลูกเล็กๆที่ร่วงหล่น แล้วก็เก็บรวบรวมเอาไว้ให้คุณยายและก็น้องๆ ไปเล่นขายทุเรียนกันที่บ้านได้อีกหลายวัน คุณย่าและคุณป้าก็มีพัดกาบหมากพัดในครัวไปได้อีกร่วมปี